ฮัลโหลเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ ว้ายสวัสดีครับป่า จ่าเฉย แต่ก็แค่แบบหุ่นเท่านั้นแหละ มันคงไม่ทำอะไรหรอกว้ายอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยมีสัมภเวสีด้วยเสียงเสียงดำไทย มาทางนี้ เฮ้ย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 ไอ้ผีนางรำเหรอ มาทางนี้สิจ๊ะ ว้ายอะไร เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเบื่อ Walk back home กระป๋องสี ไอ ซี ยู ใครซีว้ายสวัสดีครับ โอเคครับคุณคุณคุณตำรวจโอ้โห โอ้โห อุ้ย มาเป็นร้อย มันต้องมีสักตัวแหละที่มันวิ่งอ่ะฉันว่า แล้วเป็นจ่าเฉยที่โคตรจะเหมือนเลยอะทุกคนดูดิ ฝั่งนี้เป็นไงเอ้ย หวัดดีป้า ต้องการอะไร ส่วนบุญจ้า เอา วันนี้ช้างคอนเสิร์ตโอ้ เย่ ป้าใช่ คนเดิมกับที่เราเจอที่โกดกระดูกไหมจ๊ะ ยิ้มเหรอจ๊ะโอ้โห โคตรน่ากลัวเลยตัวเนี้ย เย่ฮ่า ออกมาไม่ได้ ทำไมมันออกมาได้ เอา เอาไปไหนแล้ววะ จ้า